จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ประสบปัญหาในด้านเศรษฐกิจ ด้วยเหตุดังกล่าว สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย จึงได้จัดโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปไทย เพื่อสู้ภัยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ค่ะสำหรับโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปไทยเพื่อสู้ภัยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากการ ที่ พวกเราก็รู้สถานการณ์ณปัจจุบันประเทศไทยเรานะคะว่าเรากำลังเผชิญอยู่กับเรื่องของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยไม่เฉพาะประเทศไทยค่ะทั่วโลกได้รับผลกระทบทั้งหมดมันทำให้วิถีการดำเนินชีวิตของพวกเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่ามันส่งผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมนะคะโดยเฉพาะยิ่งหนักสุดก็คือทางด้านสาธารณสุขอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนเองก็มีบทบาทหนึ่งนะคะในการที่จะไปส่งเสริมการพัฒนาในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นรวมกับสิ่งที่เรามีอยู่ในชุมชนนั่นก็คือตัวสมุนไพรนะคะเราได้ส่งเสริมพัฒนาต่อยอดในเรื่องของภูมิปัญญากับสมุนไพรเนี่ยออกมาเป็นสินค้าบริการที่นำมาสู่การใช้นะคะทั้งเป็นประเภททั้งเป็นประเภทของกินที่มีผนวกไปในเรื่องของสมุนไพรทั้งของใช้ที่เป็นในเรื่องของเวชสำอางก็ดีหรือจะเป็นเครื่องดื่มนะคะมีของใช้รวมไปถึงประเภทอาหารที่เราทำแล้วมันมันสามารถเอาสมุนไพรเนี่ยไปผนวก เข้าไปในเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์เหล่านั้นที่สำคัญก็คือว่าจากงานวิจัยที่พวกเราทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้สมุนไพรไทยเราก็คือเหมือนกับว่าเป็นยาตัวหนึ่งเป็นตัวยาที่สามารถที่จะ ต่อต้านหรือว่าระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ด้วยเหตุผลนี้นะคะผนวกกับจังหวัดมหาสารคามเราเองเนี่ย ในกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินเนี่ยก็ยกให้จังหวัดมหาสารคามนี่เป็นเมืองสมุนไพรซึ่งเราก็ได้มีการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรแล้วก็มีการต่อยอดนำมาพัฒนาเป็นตัวผลิตภัณฑ์ดังที่กล่าวไปข้างต้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นที่มาที่ไปเป็นมูลเหตุหนึ่งเพื่อให้มัน มันสามารถที่จะทั้งเพิ่มคุณค่าของตัวสมุนไพรเพิ่มคุณค่าของผลิตภัณฑ์โอท็อปเรารวมไปถึงในเรื่องของการที่จะช่วยในการป้องกันการแพร่ระบาดจากการใช้ ผลิตภัณฑ์ โอท็อป นะคะก็จึงเป็นที่มาที่ไปของการที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้มอบหมายให้จังหวัดทุกจังหวัดนะคะมาทำโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โอท็อป ไทยเพื่อสู้ภัยการแพร่ระบาดในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปที่อยากจะนำเรียนให้กับทุกๆท่านได้รับทราบนะคะว่าโครงการนี้มันเกิดขึ้นมายังไงนะคะ
กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเหล่าน้อย ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปไทย เพื่อสู้ภัยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม
สวัสดีค่ะ นางสาวมณีทิพย์น้อยสุวรรณา เป็นคณะกรรมการกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเหล่าน้อยค่ะ บ้านเหล่าน้อยเป็นหมู่บ้านที่เดิมทำเกษตร เพื่อเป็นเศรษฐกิจหลักของหมู่บ้านอยู่แล้ว ทีนี้ทางพัฒนาชุมชนไปเห็นความเข้มแข็งของหมู่บ้าน ก็เลยเข้าไปสนับสนุนหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะจะมีการปลูกผักจะมีศูนย์เรียนรู้นะคะ ซึ่งในศูนย์เรียนรู้เราก็จะมีการทำเกี่ยวกับด้านเกษตรนะคะ แล้วก็มีสินค้า โอท็อป หลักๆของเราก็จะมีการทำขนมกะหรี่ปั๊บ การทำยาดมสมุนไพร การทำลูกประคบค่ะ แล้วนอกนั้นในศูนย์ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการทำเกษตรด้วยค่ะ ก็จะมีการสอนการปลูกผัก การทำน้ำหมัก การทำปุ๋ยหมักค่ะ ที่มาโดยเดิมทีหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่ทำโอท็อปเกี่ยวกับด้านสมุนไพรก็คือเด่นๆก็จะมียาดมสมุนไพรแล้วก็มีลูกประคบนะคะ ซึ่งตัวนี้มันก็เป็นเหมือน มาช่วยเรื่องให้ร่างกายผ่อนคลายเวลาเราปวดเมื่อย ทีนี้เราก็เลยมองเห็นว่าถ้าเราเอาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยอย่างสมุนไพรที่เราสูดดมเข้าไปเพื่อที่ให้เราหายปวดเมื่อยสามารถผ่อนคลายอาการวิงเวียนได้แล้วใส่สมุนไพรที่เป็นตัวที่เสริมในเรื่องการต้านโควิดเข้าไปด้วยก็จะเป็นเหมือนกับซื้ออย่างหนึ่งได้สองอย่างได้ทั้งผ่อนคลายปวดเมื่อยให้หายไปและก็ยังได้เกี่ยวกับการป้องกันโควิดและการเหมือนการเสริมเสริมภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับการรักษาโควิดในตัวด้วยค่ะ หนึ่งละเรารู้แล้วว่า โควิด มันเป็นเรื่องที่ อาจจะทำให้เรื่องทั้งสุขภาพและเศรษฐกิจแย่แต่เราสามารถที่จะนำความรู้ที่เราอบรมได้เนี่ยไปต่อยอดในเรื่องที่จะสร้างรายได้เพิ่มจากการที่จะนำสมุนไพรตัวที่ เราได้ความรู้จากการอบรมนะคะว่าสมุนไพรแต่ละตัวมี สรรพคุณอะไรและถ้าเราเอาไปใส่ในสิ่งที่เรามีอยู่มันก็จะสามารถ ต่อยอดและก็เพิ่มมูลค่าได้อะค่ะโครงการนี้นะคะความรู้ที่ได้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรในการต้านโควิดเราคิดว่าความรู้ตัวนี้เราสามารถที่จะไปต่อยอด ตัวผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่นอกจากจะใช้ในการแก้ปัญหาปวดเมื่อยเราก็ สามารถต่อยอดในการรักษาหรือว่าสร้างภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับโควิดได้คิดว่าน่าจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้จากสรรพคุณที่เราจะ เอาตัวสมุนไพรต้านโควิดใส่เข้าไปค่ะ มหาสารคามเมืองสมุนไพรด้วยมหาสารคามเป็นเมืองที่มีการทำเกษตรเป็นหลักนะคะแล้วเท่าที่ทราบมาอย่างโรงพยาบาลมหาสารคามตอนนี้เวลาจ่ายยาก็จะมีการจ่ายยาแผนปัจจุบันควบคู่กับยาสมุนไพรซึ่งมันเป็นเหมือนกับว่า เรา อยู่กับ สิ่งที่เราทานนะคะให้มันเกิดประโยชน์แล้วอย่างทางเกษตรเองก็จะมีการสนับสนุนสมุนไพรแปลงใหญ่ที่จะที่จะทำให้แต่ละกลุ่มหันมาปลูกสมุนไพรโดยการรวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่และนำมาใช้ประโยชน์คิดว่าการมีสมุนไพรและยิ่งมารู้จากการอบรมว่าสมุนไพรตัวไหนที่สามารถนำมาใช้ในการตอบโจทย์เกี่ยวกับไวรัส โควิด สิบเก้า ได้ยิ่งเหมือนกับ มันเป็นการเดินขึ้นมาอีกขั้นตอนขั้นหนึ่งอะค่ะของการที่สารคามเป็นเมืองสมุนไพรวันหนึ่งสารคามอาจจะเป็น จังหวัดหนึ่งที่มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่คนที่ เป็นโควิดแล้วอาจจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นในการที่จะรักษาให้กลับมาหายดีหรือจะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้เป็นโควิดแต่ถ้าเราใช้ตัวนั้นแล้วอาจจะทำให้เราแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดก็ได้ค่ะ
จากที่กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเหล่าน้อยได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปไทยเพื่อสู้ภัยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สมาชิกกลุ่มได้นำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้ารับการอบรมมาพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นยาหม่องเหลืองขมิ้นของกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเหล่าน้อย